สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาติดตั้งหน้าท็อปโต๊ะกันนะครับ การติดตั้งหน้าท็อปโต๊ะของผมจะเป็นแบบเข้าลิ้นทุกแผ่นนะครับ ตามที่ผมตีร่องลิ้นไว้ข้างก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ทากาวติดกับโต๊ะเลยครับ แล้วก็วางแผ่นแรกเข้าไป สังเกตว่าผมจะใช้แคมจับไม้ไว้ด้านล่างเพื่อเป็นตำแหน่งล็อกที่จะใส่หน้าท็อปนะครับ ผมวัดเอาไว้แล้วแล้วก็วางไม่ต้องมานั่งวัดทีละนิดอยู่ แล้วก็ยิงแม็กได้เลยครับ ผมใช้ เอฟ ห้าสิบ ยิงไว้ก่อนครับ อีกเดี๋ยวผมจะใช้ตะปูตีซ้ำอีกทีครับเมื่อเรายิงแผ่นแรกเสร็จแล้ว เราก็นำลิ้นมาใส่ในร่องเพื่อจะใส่แผ่นที่สองเลยนะครับ ตอนนี้เป็นการใส่ลิ้นเข้าไปนะครับ ลิ้นเนี่ยผมจะไม่ตีสุดนะครับ เพราะว่าถ้าดูจากหัวโต๊ะเนี่ยจะมองไม่เห็นลิ้น เพราะผมตีลิ้นเว้นไว้สองเซน จากนั้นก็ใส่แผ่นที่สองครับ กาวนี้ใส่แบบเยอะๆเลยนะครับ ในคลิปผมตัดออกนะครับ เพราะว่าการใส่กาวมันเสียเวลามาก จะทำให้คลิปยาวมากครับ ใส่แผ่นที่สองก็เริ่มอัดเข้าไปผมใช้แคมเล็กจับไว้ก่อนครับ แล้วก็ค่อยตีเข้าไปจนเข้าสนิท เมื่อเข้าสนิทแล้ว เดี๋ยวเราต่อแผ่นที่สามเลยครับ ผมยังไม่ยิงเม็กนะครับ ผมจะใส่ไปทั้งหมดสี่แผ่นก่อนครับ และเราถึงจะยิงตะปู พร้อมกัน เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้แคมใหญ่มาบีบอัดอีกครั้งหนึ่งครับ ต่อมาก็ใส่ลิ้นเพื่อจะใส่แผ่นที่สามคลิปนี้เป็นคลิปที่มีความยาวมากนะครับ เพราะว่าผมต้องทำให้เห็นแบบละเอียด เผื่อคนที่เขาจะทำตามเขาจะได้ทำได้นะครับ ถ้าผมตัดสั้นไปความเข้าใจของคลิปก็จะไม่เข้าใจกันนะครับ คลิปนี้เลยยาวมากนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ต่อมาผมก็ใส่แผ่นที่สี่ครับ โดยการใส่ลิ้นเหมือนเดิมครับ ทุกแผ่นจะมีลิ้นหมดครับ หน้าท็อปโต๊ะเนี่ยจะมีไม้แผ่นใหญ่อยู่ห้าแผ่นครับ จากนั้นมีแผ่นสองนิ้วอยู่หนึ่งแผ่นครับ ผมต้องการความกว้างของหน้าโต๊ะอยู่ที่หกสิบห้าเซน เมื่อถึงตอนนี้ผมจะใช้แคมยาวมาอัดรัดก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะใส่แผ่นสุดท้าย เพื่อผมจะยิงตะปู ไม้สี่แผ่นนี้ก่อนนะครับ ผมจะใช้แคมยาวมารัดอัดให้แน่นอีกทีหนึ่งครับ แคมของผมมีแค่สองอันครับ ผมก็เลยใช้แบบยาวมากเพราะว่า ผม ทำเผื่อไว้ งานใหญ่ครับ ก็เลยไม่ได้ตัดเหล็กออก เมื่ออัดแล้วเราก็ยิงแม็กไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวใช้ตะปูยิงซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าท่านไหนมี แม็กยิงตะปูตัวใหญ่ก็จะดีมากครับ ไม่ต้องมาตอกตะปูอยู่ แต่ผมไม่มีผมก็เลยต้องใช้มาตอกตะปูครับ เมื่อเราตอกตะปูหัวท้ายแล้วต่อมาเลื่อนแคมมาอยู่ระหว่างกลางครับ เพื่อจะตอกตะปูตรงกลางด้วยตำแหน่งที่เราจะตอกตะปูเราจะต้องเอาแคมอัดรัดเข้าไปครับ เพื่อให้ไม้ติดสนิทกันจริงๆครับ เมื่อผมทำโต๊ะตัวนี้เสร็จทำสีโต๊ะตัวนี้เสร็จผมก็จะกลับไปทำ บานตู้ ติดผนังในห้องครัวนะครับ เป็นบานตู้แล้วก็เป็นโต๊ะซ่อน ยังมีตู้ตู้ลอยติดผนังอีกตู้หนึ่ง และผมยังจะทำเตียงที่ระเบียง อีกอันหนึ่งครับ ถึงจะเป็นอันเสร็จบ้านหลังนี้และผมจะเริ่มทำสี ทางหลังพร้อมกันครับ และในช่วงที่ผมทำสีบ้านผมก็จะ แบ่งเวลาไปทำ คล้ายๆที่ทำงานของผมครับ เพื่อเอาไว้ทำงานไม้ต่อไป อย่างที่ผมเคยบอกไปครับ โต๊ะตัวนี้ผมจะเสริมไม้ออกมา จะเห็นว่ามีไม้เสริมออกมาจากหน้าท็อปนะครับ เพราะว่าโต๊ะตัวนี้จะวางติดผนังครับ จากนั้นเมื่อผมตีไม้แผ่นสุดท้ายแล้วเราก็จะบากให้เข้าตำแหน่งเสา แล้วโต๊ะตัวนี้ก็จะเข้าไปติดผนังได้ครับ เพราะผนังจะมีเสาอยู่ ผมเลยทำตัวโครงโต๊ะเล็กกว่าหน้าท็อปไว้เยอะครับ แล้วค่อยมาเสริม กระดูกเพื่อรับหน้าท็อปอีกทีหนึ่ง เป้าหมายก็คือจะบากหน้าท็อป หลบมุมเสา ให้โต๊ะ เข้าไปติดผนังได้ครับ ต่อมาเรามาใส่แผ่นสุดท้ายกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็ต้องใส่ลิ้นเข้าไปก่อน จากนั้นผมก็ใช้แคมมาอัดรัดกันอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าเราไม่อัดแคมเนี่ย ไม้เขาจะเข้าไม่สนิทครับ เราอัดให้แน่สนิทไปเลยครับ เพื่อไม่ให้เห็นรอยต่อเลย จะมีรอยโป๊น้อยมากครับ บางแผ่นก็ไม่มีเลยความจริงผมใช้เวลา สอง ชั่วโมงครับ ในการติดตั้งหน้าท็อป แต่ผมก็พยายามตัดคลิปให้สั้นที่สุดครับ ก็ยังยาวอยู่นะครับ ผมเข้าใจว่าคลิปนี้ยาวมาก ผมกังวล ผมก็ต้องทำออกมาให้เสร็จสมบูรณ์ครับ เพื่อให้เข้าใจกันครับ ตอนนี้ผมติดตั้งหน้าท็อปเสร็จแล้วครับขอขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ครับ สวัสดีครับ